You can see the writing on the pavement. Young
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมบอยโตโต้คาร์นะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงพาชมรถเข้าใหม่นะครับผมสำหรับอยู่ข้างๆผมนี้คือ Camry นะครับผม Camry 2.0G นะครับผมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ไม่ค่อยพบเจอนะครับผมส่วนใหญ่จะเจอเป็นสีเทาธรรมดานะครับผมนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นสีที่หายากอีกสีหนึ่งนะครับผมรถสวยเหมือนกันนะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบเก้า สองจุดศูนย์ จี นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาพาชมรถกันนะครับผมรอบนอกนะครับผมสีภายนอกนี่ก็มีสะเก็ดหินบ้างขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวนี้เราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ โอ้โหภายในนี่เปิดมาถือว่าไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับผม ไฟหน้าใสๆนะครับผมสะเก็ดหินนี่แทบไม่มีเลยนะครับผม จริงๆพวกสะเก็ดหินฝากระโปรงอะไรนี่ก็เพียงเล็กน้อยนะครับผมจริงๆไม่ทำก็ได้แต่แต่ไม่ได้นะครับผมด้วยความที่เป็นมาตรฐานของโตโต้คาร์ของเรานะครับผมต้องเก็บงานให้มันเรียบร้อยนะครับผม คือต้องใกล้เคียงป้ายแดงให้มากที่สุดนะครับผมจะสังเกตเห็นว่ารถเข้าใหม่จริงๆเรียวๆสดๆนะครับผมอันนี้ นี่ครับคราบฝุ่นคราบฝุ่นคราบดินอะไรยังมีบ้างนะครับผมแต่ชัดเจนนะครับผมคราบน้ำมันหยดเยิ้มรั่วซึมอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับผมเนี่ยให้ดูนี่เห็นไหมฮะ เปิดให้ดูอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ แห้งๆนะครับผมเครื่องเกียร์นะครับผมประเก็นฝาวาล์วอะไรเงี้ยไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผมระบบสายไฟต่างๆไม่มีหนูแทะหนูกัดอะไรเงี้ยไม่มีนะครับลูกค้า นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดู ภายในกันต่อนะฮะ <coughs> ตัวนี้นะครับผมนี่เบาะอย่างนี้เลยนะครับผมแผงประตูแผงประตูนะครับผมนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับลูกค้านะครับ แล้วก็นี่เลยเบาะ ไม่ไม่ช้ำนะนะครับผมอยากจะบอกว่าเนี่ยมีเพียง ปีกเบาะด้านบนเท่านั้นเองนะครับผมที่มีแบบ ถลอกถลอกนิดหน่อยเดี๋ยวตัวนี้เราเก็บงานให้นะครับผมนะครับ แล้วก็คอนโซลคอนโซลต่างๆช่ององค์ช่องแอร์อะไรสวยงามพวงมาลัยอะไรเนี่ยสวยงามนะครับผม นะครับตัวนี้ถือว่าสภาพไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะครับ
So you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives.
ผมด้านหน้าสวยนะเมื่อกี้ลืมบอกฝากระโปรงเดิมคานเดิมอะไรเดิมหมดนะครับผม นี่เบาะด้านหลังนะครับก็สวยงามนะครับผมเรียบร้อยนะครับ
Built to thrive, yeah. I think that we've all had
มาถึงด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายตัวนี้นะครับผม จะมี ซ่อมฝาท้ายมานะครับผมมีแต่ท้ายมาหน่อยซ่อมฝาท้ายมาเท่านั้นเองนะครับผมอย่างอื่นก็ปกติถือว่าไม่เยอะนะครับผมเป็นธรรมชาติของรถมือสองที่จะมีบ้างนะครับผมอันนี้ถือว่าเล็กน้อยนะครับซ่อมฝาท้ายมาไม่เยอะไม่น่าเกลียดด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกโตโต้คาร์ของเราซื้อขายกันตรงไปตรงมานะครับผมก็มาเทียบราคากันดูนะครับผมนะอย่างคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมที่โตออโต้คาร์ของเรานะครับที่โตออโต้คาร์ของเรา ขายเพียง ห้าแปดเก้า เท่านั้นครับลูกค้าไม่ถึง หกแสน Camry โฉมนี้นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ลองไปเทียบราคาลองไปทำการบ้านดูเปรียบเทียบสภงสภาพดูแล้วกันนะครับ ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมสำหรับผมถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรานั่นเองนะครับผมมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้เหมือนกันยาวนานสูงสุดถึง สี่ ปีนะครับผมรับประกันชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผมวันนี้ บอยโตโต้คาร์ก็หมดหน้าที่แล้วขอลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the